ชื่นมื่นเบลเกอร์ลี่เบอร์รี่ควงแฟนหนุ่มนอกวงการเข้าพิธีวิวาห์สุดหวานเจ้าสาวซึ้งถึงกับร้องไห้ ช่วงนี้คู่รักหลายๆคู่เข้าประตูวิวาห์กันไปหลายคู่แล้วรวมถึงสำหรับอดีตนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังเบลเกอร์ลี่เบอร์รี่ ที่เตรียมควงแฟนหนุ่มนอกวงการวินอินทาระเข้าประตูวิวาห์วันที่ ห้า มีนาคมนี้หลังฝ่ายชายขอแต่งงานไปเมื่อปีที่ ผ่านมาและปล่อยภาพพรีเวดดิ้งสุดหวานออกมาก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน ในที่สุดทั้งคู่ก็ได้ฤกษ์ดีควงคู่กันเข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วหลังคบหาดูใจกันมานานสามปี โดยได้จัดพิธีวิวาห์ขึ้นที่ โอ ราชพฤกษ์บรรยากาศอบอุ่นชื่นมื่นมีครอบครัวและเพื่อนพี่น้องของทั้งสองฝ่ายมาร่วมงานกับข้างรวมไปถึงเพื่อนซี้ ร่วมวงเกิร์ลลี่เบอร์รี่ของเบลมากันครบทั้งสามคนกิฟซี่วานิดากิฟซ่าปิยาและแนนนี่พัสนาร่วมแสดง ความยินดีกับเพื่อนสาวอีกด้วย